สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับมาที่ช่องลำโพงแขวง วันนี้เราจะพาไปจับตาอีกหนึ่งเหตุการณ์สำคัญในวงการการเมืองไทย เมื่อคุณแพทองธารชินวัตรหรืออุ๊งอิ๊งอดีตหัวหน้าพรรคเพื่อไทยได้ประกาศลาออกจากตำแหน่งอย่างเป็นทางการเหตุผลเบื้องหลังการตัดสินใจครั้งนี้สร้างคำถามใหญ่ในแวดวงการเมืองหลายฝ่ายมองว่านี่คือการวางหมากทางยุทธศาสตร์ของตระกูลชินวัตรเพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาทางกฎหมายและจริยธรรมที่อาจเกิดขึ้นจากการลงนามรับรองผู้สมัครสสนะครับซึ่ง อาจนำไปสู่การเพิกถอนสิทธิผู้สมัครได้ในอนาคตขณะเดียวกันการลาออกของแพทองธารเนี่ยยังถูกมองว่าเป็นความพยายามในการปรับภาพลักษณ์ของพรรคเพื่อไทยให้ลดความเป็นพรรคของตระกูลชินวัตรเพื่อเปิดทางสู่ความร่วมมือกับพรรคการเมืองอื่นในอนาคตและลดแรงเสียดทานจากฝ่ายตรงข้ามนักวิเคราะห์ยังมองว่าพรรคเพื่อไทยกำลังเผชิญแรงกดดันหนักจากพรรคสีส้มและสีเขียวทั้งในด้านอุดมการณ์และการทำงานในพื้นที่ระดับท้องถิ่นนี่อาจเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของพรรคการเมืองที่เคยยิ่งใหญ่ที่สุดในประเทศไทยก็เป็นได้ แล้วคุณล่ะคิดว่าการลาออกของแพทองธารเป็นเพียงกลยุทธ์ทางการเมืองหรือสัญญาณความเปลี่ยนแปลงของวงการการเมืองไทยจริงๆกันแน่อย่าลืมกดติดตามช่อง ลำโพงแขวงเพื่อไม่พลาดทุกการวิเคราะห์ลึกจากเรา
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การพูดคุยสำรวจเบื้องลึกประเด็นการเมืองร้อนๆนะครับ วันนี้เรามีเรื่องที่ หลายคนอาจจะแปลกใจอยู่เหมือนกัน คือการที่คุณแพทองธารชินวัตรประกาศ ถอยจากตำแหน่งหัวหน้าพรรคเพื่อไทย ทั้งๆที่ก่อนหน้านั้นไม่นานเลยดูเหมือนจะเตรียมตัวเต็มที่แล้วนะฮะที่จะนำทัพสู้ศึกเลือกตั้ง
ค่ะ เป็นข่าวที่สร้างความประหลาดใจพอสมควรเลยนะคะ
ใช่ครับ วันนี้เราเลยจะมาลองมาเจาะลึกกันดู จากข้อมูลที่เราได้รวบรวมมานะครับ เป็นคลิปวิเคราะห์สถานการณ์นี้โดยเฉพาะเลย เพื่อจะทำความเข้าใจว่า เอ๊ะ จริง ๆ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ทำไมถึงมีการปรับเปลี่ยนที่ค่อนข้างกระทันหันแบบนี้ แล้วมันมีความหมายยังไงต่อพรรคเพื่อไทยบ้าง
ค่ะ ต้องบอกว่าการปรับทัพครั้งนี้ น่าสนใจมากนะคะ ในบริบทการเมืองไทยตอนนี้ ถือว่าเป็นการเคลื่อนไหวที่ มีนัยสำคัญหลายอย่างเลย ทั้งในมุมของพรรคเอง แล้วก็ภาพรวมการเมืองด้วยค่ะ
เอาล่ะ งั้นเรามาลองแกะรอยเรื่องนี้กันเลยดีกว่า อะไรน่าจะเป็นเหตุผลจริง ๆ ที่อยู่เบื้องหลังการตัดสินใจที่ดูเหมือนจะ เกิดขึ้นเร็วมากครั้งนี้ครับ ผมยังจำได้เลยว่าก่อนหน้านี้ไม่นาน คุณแพทองธารเพิ่งประกาศแนวทางแบบจะยกเครื่องทั้งพรรคเพื่อไทย ทั้งประเทศไทยเลยนะ แล้วก็บอกว่ากลไกพรรคเนี่ยจะขึ้นตรงกับหัวหน้าพรรคเลย
ใช่ค่ะ ประกาศชัดเจนมาก
แต่พอประกาศรายชื่อผู้สมัครสสไปได้เหมือนจะแค่สัก2 สัปดาห์เองมั้งครับ กลับตัดสินใจลงจากตำแหน่งเลย เอ๊ะ มันเกิดอะไรขึ้นในช่วงเวลาสั้น ๆ นั้นครับ
จากข้อมูลที่ได้มานะคะ มีการวิเคราะห์ถึงสาเหตุที่เป็นไปได้หลายอย่างเลยค่ะ เรื่องแรกเลยที่แบบถูกพูดถึงค่อนข้างเยอะก็คือ ข้อกังวลทางกฎหมาย หรืออาจจะเป็นความเสี่ยงเชิงจริยธรรม
กฎหมายจริยธรรมยังไงนะครับ
คือมันมีกระแสข่าวออกมานะคะ ว่าอาจจะมีคนพยายามจะไปยื่นเรื่องร้องเรียนเกี่ยวกับคุณสมบัติของผู้สมัครสสที่คุณแพทองธารในฐานะหัวหน้าพรรคตอนนั้นเนี่ยต้องเซ็นรับรอง
อ๋อ ครับ
โดยอาจจะมีการยกประเด็นว่าผู้ที่เซ็นรับรองเนี่ยขาดจริยธรรม ซึ่งถ้าหากว่าถูกตีความไปในทางลบมากๆนะคะ มันก็อาจจะส่งผลให้การรับรองนั้นกลายเป็นโมฆะไปเลยก็ได้
อ๋อ หมายความว่าการตัดสินใจถอยนี่ก็เหมือนกันตัดไฟแต่ต้นลม ป้องกันปัญหาที่อาจจะตามมา
ใช่ค่ะ ลักษณะนั้นเลยค่ะ การลงจากตำแหน่งก็เหมือนการปิดช่องว่างตรงนี้ไปไม่ให้ประเด็นนี้ถูกนำมาใช้โจมตี หรือว่าสร้างปัญหาทางกฎหมายในภายหลังได้ ก็คือให้คนอื่นที่อาจจะพร้อมกว่าเข้ามาทำหน้าที่เซ็นรับรองแทนไปเลย
ครับครับ
แล้วก็มีอีกประเด็นหนึ่งค่ะที่สำคัญไม่แพ้กันเลย ก็คือความพยายามที่จะหยุดสสไหลออก
หยุดสสไหลออก อันนี้เกี่ยวกับเรื่องภาพลักษณ์ของพรรคโดยตรงเลยหรือเปล่าครับ
เกี่ยวข้องมาก ๆ เลยค่ะ คือในมุมมองของนักการเมืองบางส่วนนะคะ เขาก็มีความกังวลว่า ถ้าพรรคเพื่อไทยยังคงมีภาพของพรรคชินวัตรที่เข้มข้นมาก ๆ อยู่เนี้ย ก็อาจจะต้องเผชิญหน้าหรือว่าปะทะกับสิ่งที่เขาเรียกกันว่ารัฐพันลึกนะคะ หรือ Deep State
กลุ่มอำนาจที่มองไม่เห็น อะไรแบบนั้น
ใช่ค่ะ กลุ่มอำนาจที่เชื่อว่ามีอิทธิพลอยู่นอกโครงสร้างการเมืองปกติ ซึ่งการปะทะแบบนี้มันก็เกิดขึ้นเรื่อย ๆ มา
แต่ว่าการถอยแบบนี้เนี่ยมันอาจจะถูกมองได้ว่าเป็นสัญญาณว่าพรรคอ่อนแอลงหรือเปล่าครับ แทนที่จะเป็นกลยุทธ์
อันนั้นก็เป็นมุมมองหนึ่งที่เป็นไปได้ค่ะ แต่ว่าในข้อมูลที่มีการวิเคราะห์กันเนี่ย เขามองว่ามันอาจจะเป็นการถอยฉากออกมาตั้งหลักมากกว่า
ตั้งหลัก
ค่ะ คือพอสสบางส่วนเริ่มไม่แน่ใจในอนาคตทางการเมืองของตัวเอง เริ่มตั้งคำถามว่าเอ๊ะอยู่ต่อแล้วจะเป็นยังไงนะ หรือบางคนก็อาจจะเริ่มมองหาทางเลือกอื่น อย่างเช่นพรรคที่เรียกว่าสีน้ำเงิน
ซึ่งก็อาจจะหมายถึงพรรคภูมิใจไทย
ค่ะ ที่อาจจะดูมีเส้นทางที่ชัดเจนกว่าในสายตาของสสบางกลุ่ม การลดความเข้มข้นของภาพชินวัตรลงเนี่ย ก็อาจจะช่วยลดแรงกดดันตรงนี้ ลดความลังเลของสสแล้วก็พยายามรักษากำลังคนของพรรคไว้ให้ได้มากที่สุดค่ะ
อ๋อ เข้าใจครับ แล้วเรื่องการเปิดทางสร้างพันธมิตรล่ะครับ อันนี้เกี่ยวด้วยไหม
เกี่ยวข้องโดยตรงเลยค่ะ นี่เป็นประเด็นที่ 3 ที่ถูกพูดถึงคือการลดโทนความเป็นพรรคชินวัตรลงเนี่ย อาจจะทำให้พรรคเพื่อไทยมีภาพลักษณ์ที่เป็นกลางมากขึ้นนะคะ ซึ่งมันก็จะเอื้อต่อการเจรจาเข้าร่วมรัฐบาลในอนาคตได้ง่ายขึ้น
ไม่ใช่แค่กับภูมิใจไทย
ไม่ใช่แค่กับภูมิใจไทยค่ะ แต่อาจจะรวมถึงพรรคอื่น ๆ ด้วย แม้กระทั่งพรรค สีส้มอย่างพรรคก้าวไกล ถ้าสถานการณ์การเมืองในอนาคตมันเปิดช่องทางนั้นนะคะ การลดภาพจำที่มันผูกติดกับความขัดแย้งในอดีตลงไปบ้าง ก็อาจจะทำให้พรรคมีความยืดหยุ่นมากขึ้นในการเจรจาต่อรอง
ฟังดูเหมือนปัจจัยภายนอกเยอะเลยนะครับ ทั้งเรื่องกฎหมาย แรงกดดันเรื่องภาพลักษณ์ การสร้างพันธมิตร แต่เหมือนจะมีเรื่องภายในพรรคเข้ามาเกี่ยวด้วยใช่ไหมครับ เห็นข้อมูลพูดถึงสสกลุ่มใหญ่เหมือนกันนะ ประมาณ 80 คนที่กำลังรอ commitment อะไรบางอย่างอยู่
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นอีกเรื่องที่ซับซ้อนในภายในพรรค คือมีการพูดถึงข้อตกลงเกี่ยวกับการดูแลสส ซึ่งในวงการการเมืองเขาก็อาจจะมีสัญลักษณ์แทนกันไปนะคะ อย่างเช่นมีการพูดถึงหวีบ้าง กล่องบ้าง
ครับ ได้ยินมาเหมือนกัน
ข้อมูลที่ออกมาเนี่ยระบุถึงตัวเลขประมาณ 2 หน่วยที่ควรจะได้รับภายในเดือนตุลาคม แล้วก็อาจจะมีตามมาอีก 5 หน่วย รวมเป็น 7 หน่วย ซึ่งมองกันว่านี่เป็นส่วนหนึ่งของข้อตกลงเพื่อจะรักษาสสให้อยู่กับพรรคต่อไปสู้ศึกเลือกตั้งด้วยกัน
แล้วความซับซ้อนหรือปัญหามันอยู่ตรงไหนล่ะครับทำไมถึงต้องรอ หรือเป็นประเด็นขึ้นมา
ความซับซ้อนมันอยู่ตรงความไม่แน่ใจของฝ่ายบริหารพรรคนะคะ ว่าถึงแม้จะให้สองหวีแรกไปตามที่ตกลงกันไว้แล้วเนี่ยสสกลุ่มนั้นเขาจะยังอยู่กับพรรคจริงๆหรือเปล่า
อ๋อ
มีการใช้คำว่าท่อมันตันนะคะ ซึ่งมันสะท้อนความกังวลตรงนี้ เพราะมันก็มีข่าวออกมาเหมือนกันว่าสสบางคนในกลุ่มนี้เนี่ยก็มีการพูดคุยกับทางสีน้ำเงินอยู่ด้วยเหมือนกัน
อืม ครับ
มันก็เลยเกิดคำถามขึ้นมาว่าจะกลายเป็นสถานการณ์แบบกล้วยกินเปล่าหรือเปล่า คือให้การสนับสนุนไปแล้ว แต่สุดท้ายสสก็อาจจะย้ายพรรคอยู่ดี ซึ่งตามธรรมเนียมปฏิบัติทางการเมืองเนี่ย เงินหรือสิ่งที่ให้ไปแล้วมันก็เรียกคืนไม่ได้นะคะ
ไม่แน่นอนข้างในพรรคเองอีก ทีนี้พอเราพูดถึงคำว่าชินวัตรบ่อยๆ เนี่ย มันก็น่าสนใจนะครับ เหมือนชื่อนี้มันเป็นทั้งสินทรัพย์แล้วก็เป็นหนี้สินทางการเมืองไปพร้อม ๆ กันเลย มันเป็นอย่างนั้นได้ยังไงครับ
ใช่เลยค่ะ นี่คือความย้อนแย้งหรือ paradox ที่เป็นหัวใจสำคัญของพรรคนี้มาตลอดเลยนะคะ
คือนามสกุลชินวัตรเนี่ยปฏิเสธไม่ได้เลยว่าเป็นจุดแข็งที่สำคัญมากๆ มันคือรากฐาน คือประวัติศาสตร์ความสำเร็จของพรรคกว่า 22 ปีตั้งแต่ยุคก่อตั้งไทยรักไทยโดยคุณทักษิณชินวัตร ชัยชนะในการเลือกตั้งเกือบทุกครั้งที่ผ่านมา มันถูกขับเคลื่อนด้วยพลังของแบรนด์นี้ ทั้งกลไก เครือข่ายแล้วก็ฐานเสียงที่สั่งสมมานาน
ครับ เป็นแบรนด์ที่แข็งแกร่งทรงพลังมากจริง ๆ ในการเมืองไทย
แน่นอนค่ะ แต่ในขณะเดียวกันหรือในอีกด้านหนึ่ง นามสกุลนี้ก็เป็นเหมือนจุดอ่อน หรืออาจจะเรียกว่าเป็นหนี้สินทางการเมืองด้วยเหมือนกัน เพราะว่ามันกลายเป็นเป้าโดยอัตโนมัติเลย
เป็นเป้า
ค่ะ มันดึงดูดความขัดแย้ง ดึงดูดการเผชิญหน้ากับอำนาจรัฐ หรือรัฐพันลึกอย่างที่เราคุยกันไปแล้วในหลาย ๆ สถานการณ์ มันก็กลายเป็นข้อจำกัดทำให้พรรคถูกมองเป็นคู่ขัดแย้งหลัก หรืออาจจะถูกกีดกันทางการเมืองได้ง่ายกว่าพรรคอื่น ๆ
เหมือนกับว่า พลังของแบรนด์ที่เคยสร้างชัยชนะมาตลอดเนี่ย มันก็เป็นตัวดึงดูดแรงต้าน ที่ทำให้เดินหน้าต่อไปลำบากเหมือนกัน
ถูกต้องเลยค่ะ มันเป็นภาวะที่เรียกว่ากลืนไม่เข้าคายไม่ออกหรือไดเลมม่าอย่างแท้จริงเลย ซึ่งสถานการณ์แบบนี้นะคะ จริง ๆ ไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะในการเมืองไทยหรอกค่ะพรรคการเมืองหรือองค์กรทั่วโลกที่พึ่งพาแบรนด์บุคคลหรือตระกูลที่แข็งแกร่งมากๆเนี่ย ก็มักจะเจอปัญหาคล้ายๆกัน คือพอถึงจุดที่ต้องปรับตัว หรือต้องส่งต่ออำนาจเนี่ย จะทำยังไงให้ก้าวข้ามภาพลักษณ์เดิมไปได้ โดยที่ไม่สูญเสียฐานสนับสนุนหลักไป การตัดสินใจของคุณแพทองธารครั้งนี้ ก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งของความพยายามที่จะหาจุดสมดุลใหม่ในภาวะแบบนี้นี่แหละค่ะ
น่าสนใจครับ เพื่อให้เห็นภาพพลังของแบรนด์ชินวัตรที่ว่าเนี่ยชัดเจนขึ้นไปอีก ลองย้อนดูผลงานในสนามเลือกตั้งที่ผ่านมาแบบสรุปกันหน่อยไหมครับว่ามันสะท้อนเรื่องนี้ยังไงบ้าง
ได้เลยค่ะ ถ้าเราดูภาพรวมจากข้อมูลที่มีนะคะ จะเห็นเส้นทางที่น่าสนใจมากๆ เริ่มตั้งแต่ปี 2544 เลย พรรคไทยรักไทยที่เพิ่งก่อตั้งได้ไม่นาน ก็สร้างปรากฏการณ์เลยนะคะ ชนะเลือกตั้งครั้งแรกได้สสไปเกือบๆ 250 ที่นั่ง ด้วยคะแนนเสียงกว่า 11 ล้านเสียง ถือว่าเป็นการเปิดตัวที่แข็งแกร่งมากๆ
นั่นคือจุดเริ่มต้นที่แบบฮือฮามาก
ใช่ค่ะ แล้วพอมาถึงปี 2548 อันนี้ถือเป็นจุดสูงสุดเลย ชนะแบบถล่มทลายได้สสมากกว่า 370 ที่นั่ง คะแนนเสียงพุ่งไปถึง 18 ล้านเสียง ตอนนั้นก็มีปัจจัยหนุนหลายอย่างนะคะ ทั้งความนิยมส่วนตัวของคุณทักษิณเอง บทบาทในช่วงสึนามิ แล้วก็มีการรวมพรรคเล็กเข้ามาด้วยทำให้ฐานเสียงยิ่งแน่นขึ้นไปอีก
ครับ
หลังจากนั้นแม้ว่าจะเจอรัฐประหารปี 2549 แล้วเปลี่ยนชื่อพรรคเป็นพลังประชาชน ลงเลือกตั้งปี 2550 ก็ยังชนะนะคะ ได้สสเกินครึ่งของสภาในขณะนั้นด้วยคะแนน 12 ล้านเสียง
ขนาดเปลี่ยนชื่อพรรคไปแล้วนะ
ใช่ค่ะ
หรือในปี 2554 กลับมาในนามพรรคเพื่อไทยก็ยังชนะอีก ได้สส 265 ที่นั่ง คะแนน 15 ล้านเสียง ซึ่งมันแสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่งของฐานเสียงที่ยังคงอยู่จริง
คือถึงแม้จะผ่านความเปลี่ยนแปลงใหญ่ ๆ มาหลายครั้ง ทั้งรัฐประหารยุบพรรคเปลี่ยนชื่อ แต่ฐานเสียงก็ยังตอบรับอย่างต่อเนื่อง
ถูกต้องค่ะ จนกระทั่งการเลือกตั้งครั้งล่าสุดปี 2566 ที่ผ่านมาแม้ว่าจะเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์เลยนะครับ ที่พรรคในเครือข่ายนี้พ่ายแพ้ คือได้มาอันดับ 2 ได้มา 141 ที่นั่งเป็นอันดับ 2 รองจากพรรคก้าวไกล
ครับ ครั้งแรกเลยที่แพ้
แต่ว่าคะแนนนิยมรวมของพรรคหรือคะแนนปาร์ตี้ลิสต์เนี่ยก็ยังสูงถึงเกือบเกือบ 11 ล้านเสียงนะครับ มันแสดงว่าถึงแม้จะแพ้แต่แบรนด์นี้ก็ยังคงมีพลังดึงดูดคะแนนเสียงจำนวนมหาศาลอยู่ดี
โห น่าสนใจมากค่ะ แม้จะแพ้ครั้งแรกกับคะแนนก็ยังสูงมากจริง ๆ เกือบ 11 ล้าน แล้วทีนี้คำถามสำคัญเลยคือ พอไม่มีชินวัตรนำทัพอย่างเป็นทางการในสนามเลือกตั้งครั้งต่อไปเนี่ย อะไรคือความท้าทายที่รอพรรคเพื่อไทยอยู่ครับ คะแนนพรรคคะแนนเขตมันจะเป็นยังไงต่อ นี่คือโจทย์ใหญ่มากๆที่พรรคต้องเผชิญเลยค่ะ จากข้อมูลที่มีการวิเคราะห์กันนะคะ เขาบอกว่าพรรคกำลังเข้าสู่สภาวะเปิดศึกสองด้าน หรือที่เรียกว่า two front war ที่น่าจะหนักหน่วงกว่าเดิม
ศึกสองด้าน
ค่ะ ด้านแรกคือศึกชิงคะแนนพรรคหรือคะแนนบัญชีรายชื่อที่มีแนวโน้มว่าจะถูกแบ่งไปให้พรรคสีส้ม หรือพรรคก้าวไกลมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ จากการแข่งขันในเชิงอุดมการณ์การแย่งชิงฐานเสียงคนรุ่นใหม่คนในเมือง
อ๋อ แข่งกับก้าวไกลเรื่องคะแนนนิยมพรรค
ใช่ค่ะ แล้วอีกด้านหนึ่งคืออะไรครับ
อีกด้านก็คือศึกชิงคะแนนเขตค่ะ คะแนนสสเขตเนี่ยก็มีแนวโน้มจะถูกท้าทายอย่างหนักจากพรรคสีน้ำเงิน หรือพรรคภูมิใจไทย ที่อาจจะมีเครือข่ายบ้านใหญ่ หรือกลุ่มการเมืองท้องถิ่นที่เข้มแข็งกว่าในหลายพื้นที่นะคะ รวมถึงเรื่องทรัพยากรต่างๆ ที่อาจจะพร้อมกว่าในการแข่งขันระดับเขต
เท่ากับว่าเพื่อไทยต้องสู้ทั้งในเกมอุดมการณ์กับก้าวไกล แล้วก็ต้องสู้ในเกมพื้นที่กับภูมิใจไทยด้วย ถูกต้องค่ะ เป็นสถานการณ์ที่ต้องต่อสู้เพื่อรักษาฐานที่มั่นทั้งสองแนวรบนี้ไปพร้อม ๆ กันเลย ในขณะที่ปัญหาภายในเรื่องทรัพยากรก็ยังเป็นเรื่องที่น่ากังวลอยู่ มีการพูดถึงว่าท่อเดิม หรือแหล่งสนับสนุนเดิมๆเนี่ยอาจจะเริ่มตัน หรือว่าไม่คล่องตัวเหมือนเก่า กระสุนหรือทรัพยากรที่ต้องใช้ในการทำพื้นที่การเลือกตั้ง ก็อาจจะมีจำกัดลง
แล้วแหล่งใหม่ๆล่ะครับ
ส่วนท่อใหม่หรือแหล่งทุนใหม่ๆ ที่อาจจะเข้ามาสนับสนุนเนี่ยก็ยังอยู่ในช่วงที่เรียกว่าชะลอนะคะ คืออาจจะยังรอดูทิศทาง รอดูความชัดเจนทางการเมืองก่อนที่จะตัดสินใจให้การสนับสนุนเต็มที่
โห ฟังดูเป็นสถานการณ์ที่ต้องใช้ทั้งแรงทั้งสมองวางแผนกันหนักเลยนะครับแล้วพรรคพอจะมีแนวทางรับมือกับความท้าทายรอบด้านแบบนี้ยังไงบ้างครับ หรือว่ายังเป็นสิ่งที่ต้องหาคำตอบกันอยู่
จากข้อมูลที่เรามีตอนนี้ยังไม่ได้ลงรายละเอียดถึงแผนรับมือที่ชัดเจนมากนักนะคะ แต่ก็พอจะเห็นภาพว่าการปรับโครงสร้างภายในพรรคการพยายามลดภาพจำเดิมๆที่ผูกกับตระกูลชินวัตรลงไปบ้าง และการเปิดทางสร้างพันธมิตรเนี่ยอาจจะเป็นส่วนหนึ่งของความพยายามปรับตัวเพื่อรับมือกับความท้าทายเหล่านี้ แต่แน่นอนค่ะว่าการจะขับเคลื่อนพรรคการเมืองขนาดใหญ่ที่มีประวัติศาสตร์ยาวนาน มีฐานเสียงที่หลากหลาย โดยไม่มีสัญลักษณ์นำที่ชัดเจนอย่างชินวัตรเหมือนเดิมเนี่ย มันเป็นเรื่องที่ ซับซ้อนแล้วก็คงต้องใช้เวลาในการสร้างสมดุลใหม่ขึ้นมาค่ะ
ครับสรุปจากการเจาะลึกข้อมูลของเราในวันนี้ เราก็พอจะเห็นภาพชัดขึ้นนะครับว่า การลงจากตำแหน่งของคุณแพทองธารเนี่ยน่าจะเป็นการเดินเกมเชิงกลยุทธ์ที่มีหลายชั้นมากๆเลย ทั้งเพื่อลดความเสี่ยงทางกฎหมาย ป้องกันปัญหาสสไหลออก แล้วก็เพิ่มความยืดหยุ่นในการสร้างพันธมิตรทางการเมืองในอนาคต ขณะเดียวกัน เราก็เห็นภาพความย้อนแย้งของนามสกุลชินวัตรที่เป็นทั้งพลังขับเคลื่อนสำคัญของพรรคมาตลอด แต่ก็เป็นทั้งเป้าแล้วก็เป็นข้อจำกัดในเวลาเดียวกันด้วย ประวัติศาสตร์การเลือกตั้งก็ยืนยันถึงความผูกพันนี้ แต่ปัจจุบันพรรคกำลังเผชิญความท้าทายครั้งใหญ่ ในการต้องสู้ศึกถึง2แนวรบ โดยที่ไม่มีผู้นำจากตระกูลชินวัตรอย่างเป็นทางการแล้ว
ใช่ค่ะ สิ่งที่น่าสนใจอย่างยิ่งเลยนะคะ คือภาวะกลืนไม่เข้าคายไม่ออกที่พรรคเพื่อไทยกำลังเผชิญอยู่ตอนนี้เลยค่ะ คือความจำเป็นที่ต้องลดทอนภาพลักษณ์ชินวัตรลง เพื่อความอยู่รอดในเกมการเมืองปัจจุบัน เพื่อสร้างพันธมิตร เพื่อลบแรงเสียดทานต่างๆ แต่ในขณะเดียวกัน ภาพลักษณ์นั้นแหละ คือแกนกลาง คือหัวใจของตัวตน และเป็นที่มาของความสำเร็จเกือบทั้งหมดของพรรคตลอด2ทศวรรษที่ผ่านมาเลย การจะหาจุดสมดุลใหม่นี้จะเป็นยังไงต่อไป จะสามารถรักษาฐานเสียงเดิมไว้ได้แค่ไหน พร้อมๆกับการสร้างเสน่ห์หรือจุดขายใหม่ๆ ขึ้นมาทดแทนได้หรือไม่ นี่คือโจทย์ใหญ่มากๆที่พรรคเพื่อไทย และผู้สนับสนุนต้องร่วมกันหาคำตอบต่อไปค่ะ
เป็นโจทย์ที่ท้าทายแล้วก็น่าติดตามมากๆเลยนะครับ ซึ่งก็นำมาสู่คำถามสุดท้ายที่เราอยากจะทิ้งไว้ให้ผู้ฟังได้ลองนำไปขบคิดกันต่อดูนะครับ เมื่อพรรคการเมืองที่เคยเติบโตและประสบความสำเร็จภายใต้แบรนด์การเมืองที่แข็งแรงมากๆ และผูกพันกับผู้คนมายาวนาน ต้องพยายามก้าวข้าม หรือลดทอนแบรนด์นั้นลงเพื่อความอยู่รอดทางการเมืองในระยะสั้น อะไรคือสิ่งที่จะเข้ามาเป็นแกนหลักใหม่ หรือเข้ามานิยามตัวตนที่แท้จริงของพรรคในระยะยาวต่อไปได้สำหรับวันนี้เวลาของการสำรวจเบื้องลึกของเราก็หมดลงเพียงเท่านี้ครับ
ค่ะ ก็หวังว่าการวิเคราะห์เจาะลึกจากข้อมูลที่เรานำมาเสนอในวันนี้นะคะ จะช่วยให้เห็นมุมมองที่หลากหลาย แล้วก็เข้าใจสถานการณ์ที่เกิดขึ้นได้ชัดเจนมากขึ้นนะคะ แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ